คนเช่าเขาไม่เคยคิดจะดูแลห้องกันเลยเหรอ
แก
วันนี้ฉันมารับกุญแจ เพราะว่าคนเช่าอ่ะอยู่ครบสัญญาแล้ว คือนางอ่ะอยู่กับแฟนนาง2คนเองนะเว้ย แล้วก็เช่ามาแค่ปีกว่าๆ แต่แกรู้ไหมพอฉันเปิดเข้าไปเช็คในห้องเท่านั้นแหละ
คือห้องนี่แบบ
เขาอยู่กันยังไงไม่รู้อ่ะเคาน์เตอร์ครัวนะแกจากสวยๆนะ
เขา
น้ำอ่ะตอนล้างจานมันน่าจะแบบกระเด็นกระดอนมาโดนผนังเคาน์เตอร์ครัวหมดเลยเว้ย ไม้อ่ะเปื่อยยุ่ยหมดเลย
แล้วแกดู
โต๊ะเครื่องแป้งเต็มไปด้วยแป้ง
คือ
เต็มไปด้วยพวกอายแชโดว์ blush on อะไรพวกนี้คือมันสกปรกมากฉันงงไม่รู้ว่าแบบคนเช่าเขาไม่เคยทำความสะอาดเลยหรือไงแล้วเนี่ยแกคือมันอยู่ใกล้เตียงนอนใช่ป่ะเขาก็ต้องดมไอ้ฝุ่นแป้งอะไรพวกนี้เข้าไปทุกคืน
เนี่ย ฉัน แล้ว
คือมันมีผลต่อสุขภาพเขาเองด้วยนะเว้ย คือพวกนี้ฉันไม่รู้แบบคิดยังไง แล้วแกดูนะ หัวเตียงเบาะคือถลอกปอกเปิดหมดเลยตอนแรกที่ฉันส่งมอบอะห่อพลาสติกนะแก
เนี่ย ตอน
คือของใหม่ แต่ตอนนี้คือไม่เหลือสภาพอะแก ฉันนี่งงความคิดคนพวกนี้เขาก็คงแบบรอว่ามันไม่ใช่ห้องเขาไงเดี๋ยวเขาก็ส่งคืนมอบให้กับเจ้าของห้องแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยแหละนะเลยเป็นสาเหตุที่ทำให้เจ้าของห้องอ่ะเขาก็กลัวเขาก็เลยต้องเก็บเงินประกันเยอะหน่อยไงถ้าสมมติแบบเงินประกันไม่ครบอ่ะคือไม่ให้เขาอยู่หรอกเพราะว่ามันอาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ไงแก
เดี๋ยว และ ก็